ปัญหาเรื่องความดัน เรื่องความจำด้วยนะคะจะกึ่งกึ่งอัลไซเมอร์แล้วก็ตอนที่แกเป็นตอนที่เอามาช่วงนั้นคือเพิ่งล้มแล้วผ่าตัด เราก็อยากให้แกได้ได้พักฟื้นแล้วก็ต้องมีคนดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ ก็ทางพี่สาวอะค่ะเป็นคุณพี่อ้อนะคะแกเป็นคนที่หา ข้อมูลไว้ก่อนแล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เข้ามาเข้าครั้งแรกอะค่ะคือคนคนที่เขาดูแลคุณแม่ที่เราจ้างไปดูแลที่บ้านน่ะเขาไม่อยู่ช่วงประมาณสักประมาณห้าวันแล้วทุกคนก็ติดธุระก็เลยมาที่นี่ก่อนพอมาที่นี่ก็เห็นเออน้องๆน่ารักดูแลคุณแม่ได้ดีแล้วก็เรื่องของบรรยากาศด้วยแล้วก็สถานที่ด้วยสะอาดสะอ้านนะคะเราก็เลยรู้สึกประทับใจตั้งตอนนั้นแล้วคราวนี้ก็พอที่บ้านได้คุยกันทุกคนว่าเออช่วงที่คุณแม่ต้องต้องได้รับการดูแลทั้งในเรื่องของการการเดินกายภาพบำบัดอะไรอย่างเงี้ยเราซึ่งที่นี่ก็มีให้มีคอร์สที่ดูแลคุณแม่แบบนี้ด้วยเนี่ยค่ะก็เลยคิดว่าลองให้คุณแม่มาอยู่ที่นี่เป็นเดือน คุณแม่ตอนนี้อยู่เกือบเดือนแล้วค่ะมี มีรายงานผลในไลน์ด้วยแล้วก็คุณแม่ก็ดู happy ค่ะสุขภาพดูหน้าตาสดใสขึ้นดูแข็งแรงขึ้นค่ะ แล้วเรื่องอากาศสภาพอากาศทุกอย่างคือคือเราก็ห่วงเขาเนาะเพราะที่บ้านด้วยสภาพแวดล้อมอะไรหลายอย่าง แต่ถ้าอยู่พออยู่ที่นี่เนี่ยคือคือมีคนดูแลด้วยมีห้องนอนที่ดีมีอาหารดูแลคุณแม่ครบอย่างเงี้ยค่ะค่ะ